นะ โอเคสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่วัดตะพงนะฮะวัดตะพงนี้ก็คือตั้งอยู่ที่ จังหวัดระยองนะฮะวันนี้เราพา FC ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศนะฮะมาร่วมทำบุญในวันหยุดสบายๆแบบนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าภายในบริเวณวัดของเราจะมีสถานที่ไหนให้เราไปทำบุญไปชมความสวยงามของวัดได้โอเคครับ ไปกันเลย
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป
ภายในบริเวณวัดก็จะมี
สู่ทางแห่งปัญญา
สถานที่จอดรถ
วิมุตติ
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นองค์
เป็นสิ่ง
พระหลวงพ่อองค์ใหญ่นะฮะ
เลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสุดานำพาสู่พระนิพพานสติระลึกรู้สู่ดวงปัญญาญาณ
สาธ นะฮะ ให้เราได้กราบไหว้สักการะนะครับทุกคน นะฮะ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือทางนี้ก็จะเป็น โบสถ์นะฮะ
สังขารบ่วงมารสลายคลายคลอน อันพุทธมหาเมตตา ลาค่า ศาสดาท่านสอน ดับปฏิฆาตัณหานิวรณ์เป็นพรให้ จิตใจคิดแต่ทางด
อันนี้คือีด้านบนนะครับ เราทุกคนก็สามารถเดินขึ้นมา
จนอวิชชานั้น
กราบสักการะองค์หลวงพ่อทันใจนะครับ
ตัวตนขันธ์ห้าไม่มีจิตนี้มีแต่พุทธาความยินดียินร้ายสิ้นไปจากดวงจิตข้า รับเพียงกระแสเมตตากิเลสตัณหาสิ้นไป พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอน
ไปอำเภอแกลงจังหวัดจันทบุรีเลี้ยวขวาก็จะเป็น
ชโลมจิต
เนี่ยฮะหาดแม่ลำพึงนะครับ เลี้ยวซ้ายจะเป็นบ้านแรงเลยไปนิดนึงก็จะเป็นตลาดตะพงนะฮะตลาดผลไม้
ที่ท่านสอนมีค่าล้น
คือจุดสังเกตก็คือง่ายมากครับทุกคน
สอนให้ทุกคนรู้จัก
ขับรถมาตามเส้น หลักที่จะไป
เมตตาต่อกัน
จันทบุรีจะเห็นวัด อยู่ซ้ายมือเลยนะฮะพิกัด
แบ่งปัน
ก็คือมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายมากนะคะองค์หลวงพ่อก็ตั้งสูงตระหง่านตาอย่างนี้นะคะ
น้ำใจ
สาธุ สาธุ นี่ครับ ด้านข้าง นี่ฮะ ด้านหลังทางนู้นเรามองไปก็จะเห็นเป็นถนน รถก็จะวิ่งวะวุ่นทั้งวันนะฮะ แต่ว่าบรรยากาศบนวัดนี้ ฝั่งนู้นมองไปก็จะเห็นเป็นภูเขานะครับ ถือว่าอยู่ในพิกัดที่สวยงามดีมากนะฮะ วัดมีภูมิทัศน์ที่ติดถนนเข้ามาง่าย แล้วก็มีเขามีต้นไม้อะไรค่อนข้างเยอะนะฮะ ร่มเย็น นี่บรรยากาศรอบๆองค์หลวงพ่อท่าน ว่าทุกคนเดินดูบรรยากาศนะฮะ นี่ครับ นี่จ้ะ ตกแต่งได้สวยงามดีมากนะฮะ วัดค่อนข้างจะใหญ่นะคะทุกคน อนุศาลานะฮะ วัดใหญ่มาก วัดตะพงนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบโบสถ์ข้างล่างกันดูอีกทีหนึ่ง ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะฮะ จุดนี้จะเป็นประตูโขงนะฮะ ทางเข้าวัด ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ สวยงามด้วยนะฮะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นองค์หลวงพ่อพระศิวลีภายในบริเวณโบสถ์นะครับ ภายในบริเวณโบสถ์ของวัดนะฮะ องค์ท่านสง่างามนะฮะ สีทองทั้งองค์เลย ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือ บรรยากาศภายในวัดตะพงนะจ๊ะ
วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ ค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่
สี่องค์นะคะสี่องค์ ประจำทุกทิศทุกมุมของ พระอุโบสถเลยนะฮะ นี่ครับทุกคน บรรยากาศภายในวัดตะพงนอกนะฮะ วัดตะพงจังหวัดระยองนะครับ นี่ก็คือเป็น ความสวยงามนะฮะพาทุกท่านทุกคนได้มาชมบรรยากาศ ภายในวัดนะฮะ หากท่านใดมี จิตศรัทธามี เวลาก็อยากให้มา ทำบุญมาแวะเยี่ยมชมความสวยงามนะครับ ไปมาก็ถือว่าสะดวกภายในวัดก็จะมี สถานที่ให้จอดรถกว้างขวางนะฮะ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นโรงเรียนด้วยนะครับทุกคน นะฮะน่าจะเป็นโรงเรียน มีศูนย์นะฮะผู้ปกครองศิษย์วัดตะพงนอก นี่ฮะองค์พระศิวลี ผู้เป็นมหาเถระด้านโชคลาภนะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านก็ได้ ตรัสเอาไว้นะคะได้ยกย่องให้ พระศิวลี เป็นผู้ที่ถือว่าใคร สักการะบูชาจะไม่อดไม่อยากนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนได้ลอง แวะสักการะ นะครับ เผื่อท่านใดเดินทางมาเที่ยวนะคะเที่ยวทะเลเที่ยวจังหวัดระยอง ก็แวะทำบุญได้นะคะทั้งไปและกลับ เส้นทางก็ ง่ายมาก วัดก็จะเห็นเด่นองค์หลวงพ่อตระหง่านตั้งอยู่ ข้างถนนเลยนะครับ บรรยากาศภายในวัดก็สงบร่มเย็นนะคะเหมือนเดิม
องค์พระพุทธานำพา เวในข้ามพ้นสงสาร ให้จิตละอุปทานความยึดมั่น ตัวกูของ ไม่มี จิตไม่เกิดอกุศล มีแต่
ศาลานะฮะทุกคนเป็นศาลาแล้วก็มีประวัตินะครับของวัดตะพงนอกที่ไปที่มาแล้วก็แผนผังพื้นที่นะฮะ จะอยู่บนศาลาใหญ่ แห่งนี้นะฮะ มีภาพวาดพุทธประวัติของสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ พุทธประวัติของพระองค์ก็จะเป็นภาพวาดอยู่ น่าจะทั้งด้านนอกและก็ด้านในของวัดนะคะทุกคน นะฮะ มีฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ถ้าทุกคนเดินทางมาก็สามารถ ขึ้นมาบนศาลาใหญ่นะครับ มากราบสักการะแล้วก็มาชม ว่าด้านในนี้มีที่ไหนให้เรา ได้ทำบุญนะฮะเกี่ยวกับอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่าด้านใน ของศาลาเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ฮะเข้ามาก็จะเจอ บรรยากาศ เย็นสบาย เหมือนเคยนะครับ ก็จะมี ฝั่งนู้นนะคะไม่แน่ใจว่ามีเป็นห้องห้อง น่าจะเป็นห้องให้ท่านที่มาปฏิบัติธรรมได้พักผ่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ก็ ตรงนี้ยังไม่ได้สอบถามข้อมูลมายังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เราก็ ตั้งใจมาทำบุญเนาะ เราพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ ภายในวัด นี่ฮะ ก็น่าจะเป็นที่ฉันด้วยนะฮะ บนศาลานี้เป็นที่ฉันด้วย เป็นที่ทำบุญด้วยประกอบพิธีกรรมต่างๆนะฮะ สถานที่ก็คือกว้างขวางใหญ่มากนะฮะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งพอดีนะคะพาทุกคนมาชมภายในวัด หลวงปู่หลวงตานะฮะหลวงพี่ก็คงฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยสามารถขึ้นมาชมบรรยากาศได้นะครับผมโอเค จุดนี้น่าจะเป็นที่ที่เรา มากราบนะฮะมาติดต่อ กิจธุระทางสงฆ์นะคะกับ หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะคะน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ แต่ว่านี่เรามาท่านไม่อยู่ เราก็มาขออนุญาตนะครับ ทำบุญแล้วก็เยี่ยมชมความสวยงามภายในศาลา นะฮะ นี่นะครับผม เอาละ อันนี้ก็เป็นหนังสือธรรมทานนะฮะไว้แจกนะจ๊ะ ใครที่รักในการอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ชอบศึกษาธรรมะนะฮะ ก็สามารถหยิบไป อ่านหยิบไปศึกษาได้นะคะทางวัดก็มี ให้เรานะฮะ ทุกคนเอาไปประจำบ้านไว้นะครับ ถือว่าเป็น สิริมงคลนะจ๊ะ นี่ก็เป็นมุมของโบสถ์นะฮะ มองไปจากฝั่งศาลาใหญ่นะคะทุกคน ก็สวยงาม
เสมือนเป็นพรชโลมจิตใจ
มากมายเลยทีเดียว
ธรรมะที่ท่านสอนมีค่าล้น สอนให้ทุกคนรู้จักอภัย เมตตาต่อกัน แบ่งปันน้ำใจ ไม่มีสิ่งใด ที่จะชนะความดี
โอเคฮะสำหรับทริปพาเที่ยวชมวัดวันนี้ก็ อนุภาพความสุขนะครับ Channel ก็ขอนำพาทุกคนนะฮะ ท่องเที่ยวชมวัด ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วว่าเราจะพาไป ชมวัดไหนไปเที่ยววัดไหนก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ